สวัสดีค่ะ วันนี้จิมก็ได้นำบทความของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะคะ ท่านเขียนเกี่ยวกับ เดลต้า VS เทสลา จะเป็นแบบไหนนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หุ้นเดลต้ามีราคา ห้าสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า และต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ วัดคือวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีเศษ หุ้นเดลต้ามีราคา ห้าร้อยแปดสิบ บาท มูลค่าหุ้นทั้งหมดหรือ Market Cap เพิ่มขึ้นจากประมาณ หกจุดเจ็ด หมื่นล้าน เป็น เจ็ดจุดสอง แสนล้านบาท คิดแล้วเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นถึงกว่า สิบ เท่าในเวลาเพียงปีเดียว และทำให้หุ้นเดลต้ากลายเป็นหุ้นที่ใหญ่ที่สุดอันดับ สาม ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จากหุ้นขนาดกลางที่ยังไม่ติดเข้ามาในดัชนี SET ห้าสิบ ที่ไม่ไปไหนมาหลายปี และในเวลาเดียวกันนั้น หุ้น TESLA มีราคาประมาณ แปดสิบหก เหรียญสหรัฐ แล้วก็ไม่ได้ไปไหนมานานก็ขยับขึ้นฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า มาจนถึงวันนี้มีราคา แปดร้อยยี่สิบหก เหรียญ หรือโตขึ้นเกือบ สิบ เท่า ในเวลาเพียงปีเดียว และทำให้หุ้นมี Market Cap หรือมูลค่าตลาดประมาณ เจ็ดจุดแปด แสนล้านเหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า ล้านล้านบาท กลายเป็นหุ้นที่ใหญ่ประมาณอันดับ ห้าถึงหก ของตลาดหุ้นอเมริกาและของโลก จากบริษัทระดับกลางๆที่ยังไม่ถูกคำนวณในดัชนี S and P ห้าร้อย และนี่ก็คือความเหมือนกันของหุ้นทั้งสองตัวที่ทุกคนต่างก็ต้องตะลึง แต่นั่นก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ทั้งสองบริษัทหรือสองหุ้นยังมีอะไรเหมือนกันมากกว่านั้น เรามาดูกัน TESLA เป็นผู้นำในการผลิตรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสหรือเมกะเทรนด์ใหม่ของโลก อย่างไรก็ตามยอดขายรถยนต์ของบริษัทก็ยังน้อยมาก เพียงประมาณ ห้าแสน คันในปีที่ผ่านมา เทียบกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้าที่ขายถึงประมาณ สิบ ล้านคันต่อปี กำไรของบริษัทก็น้อยมาก และเพิ่งจะเริ่มกำไรหลังจากที่ขาดทุนมานาน และก่อนหน้านั้นแค่ หนึ่งถึงสอง ปี ยังทำให้อีลอน มัสก์เจ้าของบริษัทต้องประกาศขายอสังหาริมทรัพย์และอื่นๆ เพื่อพยุงตัวให้รอดจากภาวะยากลำบากทางการเงิน แต่ภายหลังหุ้น TESLA ดีดตัวขึ้นมาแรง กลับทำให้เขากลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลก เพราะถือหุ้น TESLA ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท หุ้น TESLA ขึ้นมาแรงมากในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าจะมาจากสตอรี่หรือว่าข่าวดีต่างๆ ซึ่งรวมถึงการที่บริษัทเริ่มมีกำไร และโรงงานที่จีนประสบความสำเร็จในการผลิตอย่างสูง นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนหรือนักลงทุนเริ่มเห็นว่า บริษัทจะเริ่ม take off หรือตั้งตัวได้เต็มที่ พร้อมที่จะออกบิน จึงเริ่มเข้ามาซื้อหุ้นกันอย่างหนัก ส่งผลให้หุ้นวิ่งขึ้นอย่างแรง หลังจากที่หุ้นนิ่งและประสบกับอุปสรรคมานานไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ปี ตั้งแต่เข้าตลาดหลักทรัพย์ และเมื่อหุ้นเริ่มปรับตัวขึ้นแรง นักเก็งกำไรก็คงแหกตามกันเข้ามาซื้อ เพราะกลัวตกรถ กลัวจะพลาดโอกาสในการทำเงินจากกระแสใหม่ ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของรถยนต์ไปตลอดกาล คล้ายๆกับกระแสของการปฏิวัติดิจิทัล ที่ทำให้ผู้นำโลกอย่าง Facebook และ Amazon มีมูลค่าหุ้นสูงมากเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่ในสายตาของนักวิเคราะห์จำนวนมาก รวมทั้งตัวผมเอง คิดว่า TESLA อาจจะมีความแตกต่างในแง่ที่ว่ามันเป็นผู้ผลิตสินค้าที่จับต้องได้ ที่มักจะไม่สามารถทำกำไรได้แบบทวีคูณเมื่อยอดขายมากขึ้น เหตุผลก็เพราะว่าทุกครั้งที่ยอดขายเพิ่มขึ้น ต้นทุนก็จะเพิ่มตามไปด้วยในอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกับของเดิม ดังนั้นกำไรก็จะเพิ่มตามกันไปในอัตราส่วนใกล้เคียงกับของเดิม ในขณะที่หุ้นดิจิทัลนั้น เวลามีคนใช้บริการมากขึ้น ต้นทุนที่เพิ่มจะน้อยมากเพราะต้นทุนในการทำระบบนั้นได้จ่ายไปหมดแล้ว ทำให้เมื่อถึงจุดเริ่มกำไรแล้ว หลังจากนั้นกำไรจะโตมากเป็นทวีคูณ อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บริษัทผู้ผลิตเสียเปรียบก็คือ มันจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Network Effect นั่นก็คือคู่แข่งสามารถเข้ามาแข่งขันได้เสมอ ตราบที่สามารถเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเท่าเทียมกัน ในขณะที่หุ้นดิจิทัลอย่าง Facebook นั้น คู่แข่งจะเข้ามายากมาก เพราะผู้ใช้บริการต้องการใช้บริการของบริษัทที่มีเครือข่ายที่ใหญ่กว่า มากกว่าเรื่องของคุณภาพและราคา ดังนั้นโดยสรุปแล้ว มีคนจำนวนมากไม่เชื่อว่าราคาหุ้น TESLA ที่ขึ้นไปนั้น สอดคล้องกับพื้นฐานที่ควรจะเป็นของ TESLA คนเชื่อว่านี่เป็นราคาที่เกิดจากการเก็งกำไรสุดโต่ง อันนี้ส่งส่วนหนึ่งมาจากการที่สภาพคล่องทางการเงินของโลกสูงลิ่วนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครคิดว่าหุ้นตัวนี้มีคนปั่น หรือหุ้นถูก corner อย่างตั้งใจโดยคนใดหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เพราะว่าหุ้น TESLA นั้นมีผู้ถือหุ้นกระจายตัวมาก และประวัติเรื่องของการ corner หุ้นในอเมริกานั้นมีน้อยมาก สำหรับบริษัท DELTA มีความคล้ายกับ TESLA ในแง่ที่ว่า เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ให้แก่บริษัทผู้ผลิตสินค้าไฮเทคทั่วโลก โดยเฉพาะด้านของการสำรองพลังงาน ว่าที่จริง TESLA ก็น่าจะเป็นลูกค้าด้วย เพราะชิ้นส่วนสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าก็คือ พลังงานจากแบตเตอรี่ที่ถูกสำรองไว้ ดังนั้น story ของ Delta ก็คือการเกาะไปกับ megatrend ส่วนนี้ด้วย ข่าวที่ว่ารายได้และกำไรของบริษัทกำลังจะโตก้าวกระโดด หลังจากที่นิ่งมาไม่น้อยกว่า สี่ถึงห้า ปี จึงไปปลุกหุ้นให้วิ่งขึ้นมา และก็คงคล้ายๆกับ TESLA ที่เมื่อนักลงทุนเห็นหุ้นวิ่งขึ้นมารุนแรง ก็แห่กันเข้ามาซื้อ ส่งผลให้หุ้นวิ่งขึ้นไปอีก แล้ววิ่งขึ้นไปมาก มากเสียยิ่งกว่าหุ้น TESLA ซึ่งคนดูว่าไม่น่าเป็นไปได้ เพราะ TESLA นั้นเป็นผู้นำที่ขายความไฮเทค ขณะที่ Delta นั้นเป็นแค่ผู้ผลิตชิ้นส่วน ไม่ได้เป็นคนที่จะเปลี่ยนโลก แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือหุ้น Delta นั้นมีหุ้น free float หรือหุ้นที่อยู่ในมือของนักลงทุนที่พร้อมขายน้อยมาก free float ต่ำนั่นเองนะคะ ขณะที่หุ้น TESLA อาจจะมี free float เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้น Delta น่าจะมี free float ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นโอกาสที่หุ้น Delta จะถูก corner ทั้งอย่างตั้งใจและไม่ตั้งใจจึงสูงกว่ามาก ว่าที่จริงก่อนเริ่มวิ่งนั้น หุ้น Delta หรือหุ้น free float ของ Delta นั้นไม่ได้สูงเลย และอยู่ในวิสัยที่นักลงทุนรายใหญ่ของไทย สามารถที่จะ corner ได้อย่างไม่ยากเย็น ว่าที่จริงหุ้นตัวอื่นที่มี free float ระดับเดียวกันหลายๆตัวก็น่าจะเคยหรือกำลังถูก corner กันมาแล้ว จนมีมูลค่าหุ้นเป็นแสนล้านบาท หุ้น Delta ก็อาจจะเป็นเพียงอีกตัวหนึ่งที่ถูก corner เหมือนกัน เพียงแต่ว่าการ corner อาจจะถูกอาจจะรุนแรงกว่ามาก อาจจะเนื่องจากโครงสร้างผู้ถือหุ้นและการเป็นหุ้นของต่างชาติที่ทำให้ราคาหุ้นหลุดโลก หุ้น TESLA กับหุ้น Delta ยังมีความคล้ายกันในแง่ที่ว่าหลังจากที่หุ้นขึ้นไปสูงมาก และปริมาณการซื้อขายสูงลิ่ว อานิสงส์จากการเก็งกำไรกันอย่างรุนแรง ทำให้เข้าเกณฑ์ที่จะถูกรวมอยู่ในดัชนี S and P 500 และ SET 50 ตามลำดับ ผลจากนั้นจะทำให้กองทุนอิงดัชนีทั้งหลายที่มีจำนวนมาก ต้องเข้ามาซื้อหุ้นไม่ว่าจะมีราคาเท่าไหร่ กองทุนจะต้องซื้อหุ้นตามสัดส่วนของ Market Cap ซึ่งในขณะนี้มูลค่าของหุ้นทั้งสองก็สูงมากเมื่อเทียบกับดัชนี ผลก็คือจะมีแรงซื้อหุ้นทั้งสองตัวเข้ามามหาศาลในวันที่มันถูกนำเข้ามาคำนวณ ผลก็คือถ้าหุ้นถูก corner อยู่แล้ว มันก็จะถูก corner แน่นเข้าไปอีก ราคาหุ้นก็อาจจะต้องวิ่งขึ้นไปอีก จนกว่า corner จะแตก และเมื่อถึงวันนั้น ความเสียหายหรือกำไรที่จะได้รับสำหรับบางคนก็จะมหาศาล หุ้น TESLA นั้นกำลังถูก short อย่างแรงโดยคนที่คิดว่าหุ้น TESLA นั้นแพงหลุดโลกและจะต้องตกลงมาอย่างหายนะ ปริมาณการขาย short ในขณะนี้น่าจะมากที่สุดในโลกที่ประมาณ สามจุดเจ็ด หมื่นล้านเหรียญ หรือมากกว่า หนึ่งล้านล้านบาท เซียนหรือตำนานนัก short ที่เคยทำกำไรมหาศาลจากการ short ตราสารซับไพรม์หรือไมเคิลบูเร่กำลังพนันอย่างเต็มที่ว่า หุ้น TESLA จะต้องพังทลาย เราคงต้องดูกันว่าใครจะพัง ว่าที่จริงคนที่เคย short หุ้น TESLA ในปีก่อนเจ๊งไปแล้วประมาณ สามจุดแปด หมื่นล้านเหรียญ เพราะหุ้นที่ขึ้นไปเรื่อยและแพงเวอร์มาทั้งปี นักวิเคราะห์หลายคนรวมถึงอีลอน มัสก์ บอกว่าคนที่ short ต่างหากที่จะต้องพัง เพราะจะถูกบี้ให้ต้องกลับไปซื้อหุ้นที่ราคาแพงขึ้นไปอีก คนทั่วโลกกำลังหลงรัก TESLA ขณะที่หุ้น DELTA นั้นตั้งแต่มีประเด็นว่าอาจจะถูกปั่นหรือถูก corner หุ้นในช่วงเร็วๆนี้ ก็มีการปรับตัวลงมาบ้าง แต่ก็ยังอยู่ในระดับสูงมาก ตลาดหลักทรัพย์และคนที่เกี่ยวข้องเองต้องออกมาเสนอมาตรการเกี่ยวกับเรื่อง free float เพื่อป้องกันไม่ให้การเกิด corner หุ้นอย่างง่ายๆ ก็ยังไม่ได้ข้อยุติ ในเวลาเดียวกัน ดูเหมือนว่าคนก็ยังเล่นกันอย่างหนัก ราคาหุ้นผันผวนวันละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบเป็นเรื่องปกติ ผมเองไม่แน่ใจว่าเมื่อมาตรการออกมาจะทำให้หุ้นสงบลง และราคาสะท้อนพื้นฐานที่แท้จริงเมื่อไหร่ และเคยสงสัยว่าเราจะขาย short หุ้น DELTA ได้ไหม เพราะผมรู้สึกว่าราคานี้ยังไงก็รับไม่ได้ แต่เมื่อตรวจสอบกับโบรกเกอร์ของผมดูแล้วก็พบว่าในกรณีของหุ้น DELTA ไม่น่าจะทำได้ เพราะไม่มีคนให้ยืมหุ้น หรือถ้าให้ยืมแล้วมาขอคืนเราก็ตาย ดังนั้นสำหรับผมแล้ว กรณีของหุ้น DELTA ก็ไม่ต้องไปสนใจที่จะเข้าไปหาเงินจากความผิดพลาดของตลาด แต่แค่เอาไว้ศึกษาว่าความคิดของเราถูกต้องไหม แค่นั้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโลกในมุมมองของ Value Investor ในฉบับของดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ และหากมีบทความดีๆ จิมก็จะนำมาอัปเดตให้กับทุกท่านแบบนี้อีกนะคะ วันนี้จิมลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ